ศาลรัฐธรรมนูญตีตกคำร้องยุบ3พรรคการเมือง แบ่งแยกดินแดนล้มล้างการปกครอง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่นายณัฐพรโตประยูรร้อง3พรรคการเมืองแบ่งแยกดินแดนล้มล้างการปกครอง สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเผยแพร่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในคดีที่นายณัฐพรโตประยูรเป็นผู้ร้องให้ศาลวินิจฉัยการกระทำของ3พรรคการเมืองคือพรรคก้าวไกลประชาชาติและเป็นธรรม ที่มีความพยายามแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะหมวด1และ2และมีส่วนร่วมในกิจกรรมของบุคคลและกลุ่มบุคคลที่มีอุดมการณ์หรือแนวคิดในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐโดยสนับสนุนให้ดินแดนอันเป็นเขตอธิปไตยของราชอาณาจักรมีสิทธิปกครองตนเองหรือแยกตัวเป็นเอกราชในลักษณะของการแบ่งแยกดินแดนเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ ศาลรัฐธรรมนูญมีผลคำวินิจฉัยต่อคำร้องของณัฐพรว่าการดำเนินการของ3พรรคการเมืองเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามที่ระบุในคำร้องนั้นหากเป็นการกระทำด้วยชอบด้วยกฎหมายแล้วเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพที่ไม่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 อีกทั้งข้อกล่าวอ้างเรื่องการแบ่งแยกดินแดนก็ไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอื่นใด ที่แสดงให้เห็นว่าทั้ง3พรรคมีพฤติการหรือการกระทำที่เกี่ยวข้องกับการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 ศาลจึงไม่รับคำร้องไว้วินิจฉัย